ภาคีเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชนที่เข้าร่วมงานในวันนี้ประกอบด้วย ผู้นำองค์กรอสมจากจังหวัดทุกจังหวัด และผู้เกี่ยวข้องรวมจำนวน 120 ท่าน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวเปิดงานเสริมสร้างความเข้มแข็งผู้นำองค์กร อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ในการต่อสู้กับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD ปีงบประมาณ 2568 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ผู้บริหารชกส ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขที่ได้เป็น ส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติงานของอสม.เพื่อดูแลสุขภาพของประชาชนอย่างยั่งยืน ซึ่งในวันนี้ผม จะขอ เพิ่มเติม ในหลัก รู้ ที่จะต้องเรียนเพิ่มกันร่วมกัน เกี่ยวกับ เรื่องของ NCD ในส่วนของการดำเนินการคำแนะนำเพิ่มเติมปรึกษาแพทย์หากเป็นผู้ที่มีภาวะคอเลสเตอรอลสูงไขมันในเลือดสูงกินอาหารอย่างอื่นควบคู่ไปด้วย ให้สมดุลการลดคาร์โบไฮเดรตสำคัญที่สุดนะครับในเรื่องของการดำเนินการเพื่อสุขภาพของพวกเราทุกคนการปฏิบัติงานของอสม.เพื่อดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนขณะนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดงาน เสริมสร้างความเข้มแข็งผู้นำองค์กรอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในการต่อสู้กับ โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCD ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ท่านก็บอกว่าทุกวันนี้อสมเนี่ยได้รับค่าตอบแทนจากการ เป็นมติของคณะรัฐมนตรีเท่านั้น ท่านก็บอกว่าทำยังไงให้มันยั่งยืน ใครมาเป็นรัฐบาลต้องได้ตลอดไม่ใช่ต้องขอมติครม.ทุกครั้งท่านก็บอกว่าทำให้เป็นพระราชบัญญัติอสมเลย ท่านก็ให้ยกร่างจากกระทรวงสาธารณสุขวันนี้เรื่องของท่านอยู่ที่ นายกรัฐมนตรีแล้วในมือนายกครับ รอนิดนึง ท่านนายกเซ็นปุ๊บ มาหาถึงปุ๊บถึงผม ผมก็จะบรรจุระเบียบวาระเอาเข้าประชุมสภาออกเป็นพระราชบัญญัติเป็นกฎหมายดีไหมครับพี่น้องสว
ชีวิตของอสมดีขึ้นตามนโยบายที่ทางท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ได้เรียนเมื่อสักครู่แล้วก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลแล้วก็ทางธกสยินดีแล้วก็ขอบคุณณโอกาสนี้ครับ
ทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้นะครับแน่นอนสมาชิกนะครับของอสม ท่านผู้บริหารนะครับ
เมื่อเรื่องเข้าบอร์ดปลายเดือนนี้แล้วเนี่ยความ สมบูรณ์ก็จะเกิดขึ้นและก็ จะเริ่ม ใช้เงินกันได้ก็ประมาณ กลางเดือนหรือปลายเดือนหน้านะครับสำหรับ ผู้ที่จะลงทุน ท่านสมาชิกสงสัยก็สอบถามอะไรหลายๆประเด็นก็ สรุปได้ก็ประมาณนี้ครับ
การกู้ไม่ได้มีเงื่อน
ขัดสน ในหลายๆด้านที่เป็นประโยชน์มีเหตุมีผลว่ากติกาของการกู้เนี่ยธนาคารก็จะดูให้ แนะนำให้อยู่แล้วมีที่ปรึกษาในหลายส่วน นะครับความก้าวหน้า ในส่วนต่างๆของภารกิจของอสม.ด้วยครับ
ตอนนี้ในส่วนของร่างครมถึงขั้นไหนแล้วอะคะ
ท่านประธานวิปเดี๋ยวท่านจะตอบให้หลัง
ในตอนนี้ ไปอยู่ที่มือท่านนายกแล้ว รอนิดนึงท่านนายกลงนามแล้วเนี่ยเพราะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเงินนะฮะถ้าท่านนายกเซ็นแล้วเนี่ยก็จะมาที่วิป วิปก็จะบรรจุระเบียบวาระให้นะให้ พระราชบัญญัติอสมเนี่ยได้ใช้ให้ได้ไวที่สุดเป็นความตั้งใจซึ่งท่านก็ตามผมมาหลายเดือนแล้ว เราก็รอนิดนึงถ้ามันปิด เพิ่งปิดสมัยแล้วก็มาปิดปีใหม่นะเดี๋ยวจะตามให้ไวที่สุดเพราะ ท่านสั่งให้เป็นของขวัญปีใหม่กับพี่น้องอสมทั่วประเทศเราต้องพยายามทำ
ได้สักประมาณเดือนไหนอะ
คือไม่ยากครับเพราะมันอยู่ที่วิปว่าจะถ้าหากท่านนายกมาแล้วเนี่ยเราจะบรรจุเรื่องไหนขึ้นก่อนหลัง ใช่ไหมเรื่องที่อาจจะมี 10-20 เรื่องเนี่ยแต่ว่ามองเห็นเรื่องนี้มันกระทบกับคนส่วนใหญ่และได้ประโยชน์กับพี่น้องอสมทั้งประเทศ
ครับ
ถาม
ค่ะอีก
โอเค
ค่ะเมื่อกพอะค่ะตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
ก็ยังอยู่ที่กระทรวงการคลัง นะเพราะว่า มีความเห็นอย่างหลากหลาย ซึ่ง กระทรวงคลังต้องมีความเห็นกพร.ต้องมีความเห็น แล้วเรื่องก็จะไปรวบรวมกับคณะกรรมการ กลั่นกรองซึ่งมีท่าน รองนายกรัฐมนตรี ท่านประเสริฐจันทรวงทองเนี่ยเป็นประธานนะครับ ก็ คงเร็วๆนี้คงได้ประชุมกันนะครับเพราะว่าดูเหมือนความเห็นก็เกือบครบหมดแล้ว
ถามเรื่องไวรัส HMPV ที่ระบาดอยู่ในจีนนะคะ
ครับ
ในส่วนของประเทศไทยมีความน่ากังวลอะไรยังไงบ้าง
ไวรัส HMPV ที่ระบาดอยู่ในจีนเนี่ย เป็นไวรัสที่เกิดขึ้น ตามปกติในฤดูกาลของแต่ละปี แต่ปีที่ผ่านๆมาเนี่ย โรค ภัยไข้เจ็บ บางโรคก็ไม่ได้เอามา เป็น สาระสำคัญในสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยแต่วันนี้เนี่ย ความ สำคัญในด้านของการพัฒนาการควบคุมโรคอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็มาก มากและก็สามารถที่จะกำหนด รายละเอียดเช่นชื่อของไวรัสชนิดดังกล่าวนี้เนี่ย ขึ้นมาได้เมื่อมีชื่อแล้ว ก็มี การติดตาม แล้วก็มีการดำเนินการในส่วนต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ก็ชัดเจนขึ้น เบต้านิวโมไวรัส ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ ในประเทศไทยก็เคยมีอยู่เป็นประจำนะครับไม่ได้ ร้ายแรงจนถึงขั้นที่ไม่สามารถรักษาได้หรืออย่างไรแต่ว่าไวรัสชนิดนี้ ถ้าไม่ได้มาหาหมอก็หายเองได้แต่ขอให้ระมัดระวังเวลา มีไอเจ็บคอก็ใส่แมสนะครับ ทานอาหาร ต้องเป็นอาหารที่สะอาด อาหารร้อนนะช้อนกลางล้างมือเป็นสูตรประจำในเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บอยู่แล้วในส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ขออย่าได้วิตกกังวลไปมากมายอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถบอก เก่าเล่าขานกันได้ทั่วประเทศนะครับโดยที่ไม่ได้เป็นเรื่องน่าวิตกกังวลอะไรนะครับอะไรที่มันโด่งดังออกมาทางสื่อได้แล้วเนี่ยถือว่ามันสำเร็จแล้วนะครับมันจะต้อง ถูกวิจัยวิเคราะห์ได้อย่างเรียบร้อยแต่ถ้ามันมาเงียบๆโดยที่ไม่รู้อะไรเลยสิน่ากลัวครับ MP นะครับก็ตัวเต็มๆก็ Human Beta Pneumovirus นะครับ ก็เพียงเท่านี้แหละครับ